เด็กๆจ๋าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจริงเอ่ย ฟังแล้วนั่งตัวตรง ตรงหรือยังคะเด็กๆ ขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูทิพย์อีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้ครูทิพย์ก็มีนิทานแสนสนุกมาฝากเด็กๆกันหนึ่งเรื่องค่ะ โดยมีชื่อเรื่องว่าแพรพูดเพราะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
บ่ายอากาศดี ที่สนามหญ้า เด็กๆเริงร่า มาเล่นที่นี่ ดูนั่นเครื่องเล่น โดดเด่นหลายสี น่าสนุกดี มีเพื่อนมากมาย แพรชอบเหลือเกิน ม้าหมุนเพลินใจ แต่เอ๊ะ ทำไม เพื่อนยายเมินหนี เพราะแพรว่าเพื่อน ใครช่วยเตือนที แพรพูดอย่างนี้ไม่ดีหรอกหนา แพรพูดไม่เพราะ เพื่อนก็ส่ายหน้า ใครจะชอบล่ะ แพรว่าคนอื่น เพื่อนพากันย้ายไปเล่นไม้ลื่น เด็กๆแช่มชื่นเล่นไม้ลื่นกัน แพรจึงตามไปเล่นไม้ลื่นนั้น แต่พอเล่นกันไม่นานเท่าไหร่ แพรพูดไม่เพราะ เพื่อนไม่ชอบใจ หยุดเล่นทันใด ไม่มีใครฝืน เพื่อนต่างเปลี่ยนใจไม่เล่นไม้ลื่น ปล่อยแพรนั้นยืนเหงาอยู่คนเดียว ดูสิทำไมเพื่อนไม่แลเหลียว เหลือแพรคนเดียวโดดเดี่ยวจริงหนอ ไม่รู้ตัวแย่แพรพูดไม่เพราะ อยากเข้าไปง้อแต่ก็ไม่กล้า เศร้าเมื่อเห็นเพื่อนเล่นชิงช้า เลิกเล่นดีกว่าเพื่อนไม่สนใจ ไปหาคุณแม่ หน้าแพรหมองหม่น เล่าเรื่องทุกคนไม่สนใจแพร คุณแม่ถามไถ่ใส่ใจดูแล คำพูดของแพรจะต้องแก้ไข ควรมองข้อดีที่มีรอบกาย ดีจากใจพูดไปน่าฟัง ถ้าจะว่าใครคิดใหม่ทุกครั้ง หากถูกว่าบ้างอาจคิดน้อยใจ ขอบคุณคุณแม่สอนแพรคิดได้ แพรจะไม่ว่าใครพูดไพเราะดี พูดจาอ่อนหวานทุกวันทุกที่ พูดด้วยไมตรี เป็นสิ่งมีค่า แพรเป็นที่รักนับจากนั้นมา ถ้อยคำวาจาพาเพื่อนสุขใจ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานของเราในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันหรือเปล่า แล้ววันนี้นะคะ เวลาของครูทิพย์ก็ได้หมดลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย